ตำกวดตำกวดว่า <laughs> เอาจริงนะปากจะฉีกถึงรูตูดรูหูแล้วเขายังไม่รู้เรื่องหรือเขาไม่อยากรับฟังปิดหูปิดตาอะไรอย่างงี้ป่ะ
ปั่นปลุกปั่นสัสๆอะมันขึ้นอะแล้วบวกกับเนื้อร้องนี่มันเป็นการเมืองตอนนี้ด้วย Welcome to พี
Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะพบกับบูมกระบองค่ะ
พิม Channel ใน recap เพลง Bangkok หรือบางกอกหรือวะเหมือนกันอะบางกอก Legacy นะครับผมของยังโอมนะครับผมก็เป็นไงบ้างครับคุณบูม
ก็ผมเนี่ยเขาทำนายอนาคตไว้ไงคือสถานการณ์ที่ในเนื้อร้องบางอันบางท่อนน่ะตำรวจหรืออะไรทำร้ายอะไรสักอย่างอ่ะก็เป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาจริงๆอ่ะ
คือจริงๆอะไม่ต้องทำนายอะไรก็ได้รู้อยู่แล้วแหละยังไงเดี๋ยวมันต้องมีแน่นอนแหละ
เออรู้รู้ เข้าใจเข้าใจแต่คือมันดันมาตรงจังหวะพอดีกับที่เหตุการณ์ที่เขาเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหยุดทำร้ายประชาชนนะคะ
เออ อืม อืม
เอ็ม วี ก็ไม่ยังไม่ไม่ได้มี เอ็ม วง เอ็ม วี เราอยากเห็นยังอมทำ เอ็ม วี เพลงนี้เหมือนกันนะ
ต้องไปถ่ายตอนนี้เลยอ่ะเออ
ใช่ใช่คือคิดเหมือนกันว่าเฮ้ยหรือว่าจะเอาเหตุการณ์วันนั้นที่เกิดสถานการณ์พุ่งพังพุ่งพังอะไรอย่างงี้มาวะเฮ้ยมีส่วนนะ calm down calm down เดี๋ยวนี้เขาจะบอกว่าใครโพสใครรีทวิตใครแชร์นี่โดนหมดเนอะเขากูจะโดนไหมวะ
เออเออเออ แม่งเฮี้ยนะ จะบอกว่าเพลงนี้แม่งแบบ beat แม่งพุ่งมากฟังแล้วแบบอารมณ์มันขึ้นอ่ะยังโอมเขาแบบยังโอม motherfucker ความไฮนี่คือแบบไอ้ไอ้ไอ้คือแม่งแบบปั่นปลุกปั่นสัสๆอ่ะมันขึ้นอ่ะแล้วบวกกับเนื้อร้องนี่แม่งเป็นการเมืองตอนนี้ด้วย
โอเคเดี๋ยวเรามาดูเนื้อร้องกันเลยดีกว่านะคะสุขสบายกันไหมล่ะครับท่านเงินที่ได้จากการคอร์รัปชัน
เปิดมาก็แบบ
ไม่เห็นมีหมาตัวไหนออกมายอมรับมั่งสงสัยเรามันคนละชั้นพวกผมคงไม่ใช่คนละมั้งไม่มีหมาตัวไหนออกมายอมรับผมทำอะไรผิดจะให้ผมออกอ่ะ
ไม่ออก
เอาจริงนะปากจะฉีกถึงรูตูดรูหูแล้วเขายังไม่รู้เรื่องหรือเขาไม่อยากรับฟังปิดหูปิดตาอะไรอย่างงี้ป่ะไม่บอกนะว่าใคร
เขาไม่รับฟังปิดหูปิดตาแล้ว
เฮ้ยใจเย็นกลัวโดนเครื่องบินเหมือนกัน <laughs> ยินดีต้อนรับสู่กรุงเทพมหานครต้อนรับสู่ความคึกคะนองจะดีจะชั่วแล้วแต่จะมองดีจะสุขจะทุกข์มึงคงต้องเข้ามาลองแต่ระวังกระเด็นกระดอนถ้าไม่มีทองมึงอาจจะเก็ตอลอง
เมืองแห่งความคึกคะนองคือมันแสงสีอ่ะ
ใครอยากมามามาเข้ามา
เออจะดีจะชั่วแล้วแต่มองคือสิ่งที่มันเป็นอยู่ในกรุงเทพเนี่ยคือคนจะว่าดีมันก็ดีคนจะว่าไม่ดีมันก็ไม่ดี
ก็คือต่างคนต่างความคิด
ต่างมุมมอง
อืม
มึงจะรู้ได้เนี่ยว่ามันจะจะดีหรือไม่ดีเนี่ยมึงก็ต้องเข้ามาลองอยู่ก่อนถ้าไม่มีทองมึงอาจไม่ get along ก็คือเข้ากับที่นี่ไม่ได้มึงอาจจะอยู่ที่นี่ไม่ได้ถ้าไม่มีเงินไม่มีทอง
กูอยากจะเฟกว่าที่กูรวยเนี่ยไม่ได้ใช้วิธีโกงกูรวยด้วยตัวเองและนี่แหละคือวิธียังโอบูมชอบคำนี้เหมือนกันนะกูอยากจะพูดเลยว่าแบบเฮ้ยกูรวยเนี่ยคอนเสิร์ตไป
ทำเพลง
ทำเพลงไม่ได้โกงใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
นี่แหละวิธีกูเอง
แต่พวกมึงอ่ะที่สุขสบายกันอยู่ทุกวันเนี้ยไอ้เหี้ยมึงโกงไง
เราไม่พูดนะว่าใคร
ใช่ใครก็ไม่รู้
จะบาเลนออฟไวท์จะกุชชี่หลุยหรือวิโรนแต่นักการเมืองแม่งเหมือนกับพระที่จ้องจะตืดแต่ตืดโยมไอ้สัสเอ้ย
คือเขาบอกว่าเนี่ย option ทั้งหลายที่เขามีเนี่ยเขาไม่ได้โกงมานะ
อืมอืมอืม อ่าอ่า
เนี่ยวิถีกูกูหาเงินมาด้วยตัวเองก็เลยมาซื้อ
อ่า
option พวกนี้ได้แต่นักการเมืองอ่ะแม่งเหมือนกับพระที่จ้องจะตื้อแต่ตื้อโยม
อันนี้คือรู้แล้วนะว่ามันคืออะไรพอดีเราไปหามาว่าเขาร้องว่าอะไรแต่ก็ไม่อยากเอาพูดออกสื่อเนาะเดี๋ยวนี้คือ พระเหลืองอะไรเงี้ยเขาก็มีข่าวออกมาเยอะเหมือนกันมันก็ทำให้หลายๆอย่างมันดู drop ลงวัฒนธรรมแล้วก็ความน่าเชื่อถือของคนเหล่านั้นก็จะดู drop ลงนะคะแต่บุมว่าอ่าเราว่าอย่าไปเหมารวมดีกว่าแบ่งแบ่งกันเป็นประเด็นประเด็นดีกว่านะคะถ้าในประเด็นนั้นนะเนาะ
อืม อันนี้เขาเปรียบเทียบไง
Yes.
ใช่ใช่
พระที่จ้องจะเย็ดแต่
ที่ที่มีข่าวอ่ะ
คือก็เป็นพระแบบพระปลอมพระที่แบบทำไม่ดี
อ่า ถูก
ทำไม่ถูกต้องก็เหมือนกับนักการเมืองอะที่แบบว่าแทนที่จะดูแลประชาชนแทนที่จะทำเพื่อประชาชนแต่ว่าทำเพื่อตัวเองก่อนแบ่งกันเองก่อนกว่าจะถึงกูไม่มีเหลือ
อ่า อยู่จะชินแล้วครับอะไรที่มันไม่ดีไอสัตว์ก็โทษแต่ชินวัตร
ชอบอันนี้นะมันพันอ่ะมันสัมผัสสามอ่ะชินละครับชินวัตรเนี้ย
อืม
พวกผู้ใหญ่ทุกวันเนี้ยที่เขา
เห็นต่างอ่ะ
เออก็จะโทษแต่ว่าชอชินวัตรเพราะชินวัตรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันควรจะหลุดจากสิ่งนั้นได้แล้วอ่ะมันไม่ใช่เรื่องนั้นแล้วเออ
อ่า <laughs> อันนี้คือเราตีความหมายจากเพลงนะ
เออ
<laughs> กูปาดเหงื่อแล้วพิงพนักคิดแคทถ้าคิดจะพัก
เนี่ยเห็นปะแม่งสองพันสามไงถึงมันจะไม่ใช่คำที่แบบล้ำหรือว่าคำแบบคำยากอะไรขนาดนั้นแต่มันก็สามนะ
ใช่ เอาไว้นะคะไอ้พวกแก่ควรจะพักกูเห็นละ what the what the what the fuck
บิส
bitch บุมเคยคิดเหมือนกันว่าเขาไม่เหนื่อยกันหรอหรืออาจจะแบบ
ทำไมไม่ไปพักวะ
ขึ้นหลังเสือแล้วลงยาก
เออเขาลงไม่ได้เว้ยเพราะว่า
เขาเขาอาจจะลงไม่ได้เออนี่แหละครับมหานครที่ราชประสงค์คงแยกไม่ออกระหว่างทหารกับฆาตกร
บรอกโคลี
เหตุการณ์สิบหกตุลาที่ผ่านมาไม่ออกระหว่างทหารกับฆาตกรนี่คือมันถูกต้องอ่ะโอ้ยขนลุกเลยอ่ะ
ขนลุกขนลุกจริงรถที่ฉีดเนี่ยเขาบอกว่าสีนั่นน่ะที่แม่งผสมมาคือแม่งติด
เออมันมีสาร
แม่งติดกับเราแบบสามสี่วันเลยนะเพื่อที่แบบระบุตัวตนได้ว่าแบบคนพวกนี้คือไปประท้วงอะไรเงี้ย
ติดที่ผิวหนัง ตำกวดตำกวดว่า <laughs> ตำรวจน่ากลัวกว่าโจรเพราะใช้อำนาจเอาเปรียบแต่ราษฎร
โอ้โหขนลุกอีกแล้วขนลุกอีกแล้วพูดจริงเลย
มีรองนายกกันไว้ทำไมในเมื่อวันๆท่านสักแต่ว่าจะนอนบิดาแห่งความไม่รู้เขาได้ชื่อมาแล้วนะไม่รู้
ใส่เช็ดนาฬิกาอยู่
ไม่รู้ <laughs> ที่รักช่องเราจะบินไหมล่ะ <laughs> สุขสบายกันไหม
ช่องไม่บินกูเนี่ยบิน
<laughs> คือไม่ที่เราพูดเนี่ยเพราะว่าเราดูจากข่าว
อืม
สื่อมันออกมาเราก็ดูจากข่าวเราก็พูดตามข่าวนะเว้ยเพราะว่าแบบอย่างนอนอย่างเงี้ยในสภาท่านก็ไปนอนท่านง่วงเอออย่างนาฬิกาก็ทำเพื่อนมา
แล้วแกแล้วแก
ต่อไปขอโทษทีที่กูเป็นคนมุทะลุให้ทำไงได้กูโตมาในยุคประยุทธ์
อันเนี้ยประยุทธ์อ่ะเขาเป็นคนบุทะลุไงเขาเป็นคนแบบโผงผางแบบขวานผ่าซากอะไรเงี้ยก็ไอ้เหี้ยกูโตมาในยุคเนี้ยกูก็ต้องเป็นคนแบบเนี้ยเหมือนแบบก็เอาก็มึงเป็นแบบเนี้ยเออ
อืม เออ เอาเขาเป็นไอดอล
มึงทำตัวแบบเนี้ยกูก็เลยโตมาเป็นแบบเนี้ย
ฟังเพลงเมกาไม่ได้ฟังวิทยุและกูไม่ได้หัวอ่อนบวกไม่บวกแล้วแต่ปุ๊
แล้วแต่ปูครับ
แล้วแต่ <laughs> กูหัวแข็งแต่กูไม่ได้หัวต
ดัมเอโซ หัวควย
ูด ไม่เหมือนผู้หญิงที่จ้องจะหาแต่ผัวรวยอุ๊ยกระทบเราปะเนี่ย
บูมหาได้แล้วไง
เออ
แค่ต้องรออีกหน่อย
<laughs> กูบอกตรงๆถ้าเจอกับกูไม่น่าห้าวเพราะว่ากูอาจจะยิงมึงตายถ้าอยู่ในสองสี่เก้าเก้ามึงบ้าเปล่า
อืม คือเขาปั่นอะท่อนนี้มันปั่นอะ
ขอโทษที่หัวขบถสังคมแม่งเสือกเหมือนเหมือนกันหมดไม่ว่าคนที่จะเหลือจะอดถ้ากูไม่เปลี่ยนเมื่อไหร่จะจบให้มันจบที่รุ่นเราเข้ามากให้มันจบที่รุ่นเรายืนอยู่หน้ากระจกนี่คืออะไรที่กำลังประสบมาคิดดูแล้วช่างน่าตลกเมื่อไหร่บางกอกกูจะสงบไอ้สัตว์
อืม อืม
ชีวิตดีๆที่ลงตัว
ชอบนะตอนแบบชีวิตดีๆที่ลงตัวแม่งแบบภาพมาเลยไอ้ภาพสะพานอะ
ตามเพลง ใช่ เออเนาะจริงๆเราก็อยากจะพูดอีกอย่างนะคือเราก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ออกไปต่อสู้ตอนนี้พวกคุณกล้าหาญมาก
จริงๆวันนี้นัดกับรุ่นพี่ว่าจะไปอะเนี่ย
รุ่นพี่ แต่งงานไม่เสร็จก็ต้องทำงาน
แต่เดี๋ยวดูก่อนอยากไปอยากไปมาก
โอเคค่ะตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงเดี๋ยวเราก็จะคอยติดตามกันไปด้วยนะคะยังไงก็สู้ๆนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน
เจอกันใหม่คลิปหน้าระวังตัวกันด้วยดูแลสุขภาพกันด้วย
Yes yes บ๊ายบายค่ะ